เวลาที่เราต้องตัดสินใจอะไรใหญ่ๆในชีวิตนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเริ่มงานใหม่ ย้ายบ้าน หรือแม้แต่การบวชเรียน มันมักจะถูกเปรียบว่าเหมือนเรากำลังออกเรือไปในทะเลกว้างๆเลย ที่เราไม่รู้เลยว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง วันนี้เราเลยจะมาสำรวจสิ่งที่เหมือนกับคู่มือเอาตัวรอดที่ซ่อนอยู่ในพระสูตรโบราณที่ชื่อว่าจาตุมสูตรกันครับ ซึ่งในพระสูตรนี้เนี่ยท่านว่าด้วยภัย4ประการที่คนเริ่มต้นเส้นทางใหม่ต้องเจอ
ใช่ค่ะ
และอะไรคือคลื่นใต้น้ำที่อาจจะซัดให้เราแบบ ล้มเลิกความตั้งใจไปกลางคัน เรื่องราวของภิกษุเมื่อ 2,500 ปีก่อน จะมาสะท้อนชีวิตคนทำงานในยุคนี้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากรายงานวิจัยที่สังเคราะห์ข้อมูลจากทั้งพระไตรปิฎกแล้วก็อรรถกถาเลยนะครับ เพื่อถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอุปมาเหล่านี้
ใช่ค่ะ และความน่าสนใจของจาตุมสูตรเนี่ยนะคะ คือมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่สงบสวยงามเลย แต่กลับเริ่มต้นด้วยความโกลาหล
ความโกลาหล
พ้นภัยพวกนั้นไปได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดาของคำสอนนี้กันเลยดีกว่าครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป่ามะขามป้อม ใกล้นิคมจาตุมะ ในแคว้นสักกะ ซึ่งก็คือบ้านเกิดของพระพุทธเจ้า ตอนนั้นมีภิกษุใหม่ประมาณ 500 รูป เดินทางมาเข้าเฝ้า แต่แทนที่บรรยากาศจะสงบกลับเกิด เสียงอึกทึกครึกโครมขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เสียงดังธรรมดานะคะ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้ค่อนข้างรุนแรงเลยว่า คล้ายกับชาวประมงแย่งกันจับปลา
โอ้โห ชาวประมงแย่งกันจับปลา
อุปมานี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันสะท้อนว่าภิกษุเหล่านั้นได้หลงลืมสมณสัญญา ก็คือภาวะความเป็นพระของตัวเองไปชั่วขณะ กลายเป็นเหมือนคนทั่วไปที่กำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของตัวเองอะค่ะ
พอได้ยินแบบนี้แล้วผมสงสัยเลยครับว่าปฏิกิริยาของพระพุทธองค์เป็นยังไง การขับไล่ภิกษุทั้ง 500 รูปนี่ฟังดูรุนแรงมากเลยนะครับทำไมพระองค์ไม่ใช้วิธีที่แบบนุ่มนวลกว่านี้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ การกระทำของพระองค์นี่เฉียบขาดมากจริงๆ พระองค์มีรับสั่งขับไล่ภิกษุทั้ง 500 รูปนั้นทันทีเลย โดยตรัสว่า พวกเธอจงออกไป เราประณามพวกเธอ
โอ้โห
แต่ถ้าเรามองลึกลงไปนะคะ มันไม่ใช่ความโกรธ มันคือกุศโลบายทางจิตวิทยาค่ะ
กุศโลบาย
ใช่ค่ะ เป็นการช็อกเพื่อให้ได้สติอย่างแรงกล้า เป็นการส่งสัญญาณว่าคุณภาพของความสงบเนี่ยสำคัญกว่าปริมาณของสาวก เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นที่ในใจของภิกษุให้ว่างเปล่า เพื่อเตรียมรับคำสอนที่สำคัญจริง ๆ ค่ะ
เหมือนเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองเพื่อให้เห็นความสำคัญของอาหารมื้อต่อไปเลยนะครับ แล้วใครล่ะครับที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์ที่ตึงเครียดขนาดนี้
มีผู้ไกล่เกลี่ยสองกลุ่มค่ะ คือชาวเมืองจาตุมะแล้วก็ท้าวมหาพรหม ท่านเข้ามาทูลขอขมาโดยใช้อุปมาที่ลึกซึ้งมากสองอย่าง อย่างแรกคือ อุปมาต้นกล้า ท่านเปรียบว่าต้นกล้าที่ขาดน้ำย่อมเหี่ยวเฉาฉันใด ภิกษุใหม่ที่ขาดคำสอนก็อาจจะเสื่อมจากมรรคผลได้ฉันนั้น
โห
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับว่าการขาดคำสอนก็เหมือนต้นไม้ขาดน้ำแต่ผมยังสงสัยว่าทำไมต้องเปรียบกับลูกโคด้วยล่ะครับ มันมีความหมายต่างกันยังไงครับ
ลึกซึ้งมากค่ะ อุปมาลูกโคที่บอกว่าลูกโคที่พลัดจากแม่ย่อมไม่รอดฉันใด ภิกษุใหม่ที่ขาดพระศาสดาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน คืออุปมาแรกจะเน้นเรื่องการหล่อเลี้ยงด้วยคำสอนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อุปมาที่สองเนี่ยจะเน้นเรื่องการปกป้องคุ้มครองจากอันตราย
อ๋อ
มันเสริมกันได้ดีมากค่ะ
ดังนั้นการขับไล่ครั้งนี้จึงไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการเตรียมพื้นที่ในใจของภิกษุเหล่านั้น ให้พร้อมรับฟังธรรมะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นั่นก็คือเรื่องมหันตภัย 4 ประการ ในมหาสมุทรแห่งพรหมจรรย์นั่นเองครับ งั้นเรามาดำดิ่งสู่แก่นของเรื่องกันเลยครับ ภัยข้อแรกที่พระองค์ตรัสถึงคือ อุมิภัย ภัยจากคลื่น คลื่นในที่นี้คืออะไรครับ
คลื่นในที่นี้นะคะก็คือความโกรธและความขับแค้นใจ ที่เกิดจากการทนต่อคำสั่งสอนไม่ได้ค่ะ
ทนไม่ได้
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจบริบทว่าภิกษุใหม่หลายรูปมาจากตระกูลสูง เคยเป็นกษัตริย์เป็นเศรษฐีมาก่อน พอมาบวชแล้วต้องมาอยู่ภายใต้ระเบียบวินัย ถูกพระที่พรรษาสูงกว่า แต่อาจจะอายุน้อยกว่า หรือมาจากวรรณะที่ต่ำกว่าตักเตือน ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการนุ่งห่ม การฉันอาหาร ก็เกิดการต่อต้านข้างในใจ มันคือวิกฤตแห่งอัตตาหรือ ego crisis ค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ มันเหมือนกับคนที่เคยเป็นผู้จัดการใหญ่ในบริษัท พอลาออกไปเริ่มงานที่ใหม่ในตำแหน่งเล็ก ๆ แล้วต้องโดนเด็กจบใหม่มาคอยคอมเมนต์งานให้ ก็จะเกิดอาการหงุดหงิด รู้สึกว่าตัวเองถูกลดทอนคุณค่า
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นแหละคือคลื่นของคนยุคใหม่ ในเอกสารวิจัยมีระบุถึงเสียงในใจของภิกษุเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่า เมื่อก่อนเราเป็นคนสั่งสอนคนอื่น แต่ตอนนี้ภิกษุรุ่นลูกรุ่นหลานกลับมาสั่งสอนเรา
โอ้โห
ความคิดแบบนี้ล่ะค่ะ คือคลื่น มันเป็นแรงกระเพื่อมของมานะ หรือความถือตัวจากข้างใน ที่ซัดให้คนคนนั้นรู้สึกอึดอัดจนทนไม่ไหว รู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา และในที่สุดก็ต้องลาออกหรือลาสิกขาไปค่ะ
โห เป็นภัยจากข้างในที่เกิดจากอัตตาล้วนๆเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นภัยที่มาจากสัญชาตญาณดิบๆของร่างกายล่ะครับ อย่างเจ้ากุมภีลภัย ภัยจากจระเข้ที่ว่านี่มันคืออะไรครับ
จระเข้ก็คือความเห็นแก่ปากแก่ท้อง หรือความตะกละนั่นเองค่ะ
ตะกละเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือการพ่ายแพ้ต่อสัญชาตญาณดิบทางชีวภาพ ที่ไม่ได้รับการฝึกฝน ลองนึกภาพตามนะคะ จากชีวิตฆราวาสที่อยากกินอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ มีตู้เย็นให้เปิดตลอด 24 ชั่วโมง พอมาบวชต้องฉันมื้อเดียว หรือถูกจำกัดด้วยเวลา แถมยังต้องฉันตามแต่ที่เขาถวายเลือกไม่ได้อีก ความหิวและความอยากมันก็ทรมานมาก
เรื่องนี้ผมว่าคนทำงานออฟฟิศน่าจะอินเป็นพิเศษเลยนะครับ เวลาเครียดๆหรือเหนื่อยๆ สมองมันจะสั่งให้เราอยากกินของหวาน อยากกินของอร่อยๆตลอดเวลา พอตกบ่ายทีไร เหมือนมีจระเข้มาวนเวียนอยู่ในท้อง คอยจะลากเราไปร้านกาแฟให้ได้เลย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือกลไกเดียวกันเลย ในเอกสารก็มีเสียงในใจของผู้ที่เผชิญภัยข้อนี้เหมือนกัน เขาจะคิดว่า เมื่อก่อนเราอยากกินอะไรก็ได้กิน จะกินเวลาไหนก็ได้ แต่ตอนนี้เหมือนถูกมัดปาก
เหมือนถูกมัดปาก
ดังนั้นจระเข้ก็คือตัณหาในรสชาติที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำรอจังหวะที่เราอ่อนแอหรือขาดสติ แล้วมันก็จะลากเราให้จมดิ่งลงไปสำหรับภิกษุคือการทนไม่ได้จนต้องสึกสำหรับฆราวาสก็อาจการใช้จ่ายเกินตัวจนเป็นหนี้ เหมือนถูกจระเข้คาบไปกินจนขาดอิสรภาพทางการเงินไปเลยค่ะ
ฟังดูน่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับ ภัยสองข้อแรกนี่ดูรุนแรงและโจมตีตรงๆนะครับ แต่ภัยข้อที่ 3 นี่สิครับ อาวัตภัย ภัยจากน้ำวน ชื่อมันดูเหมือนจะเบาๆ แต่ผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลย มันอันตรายยังไงครับ
เป็นข้อที่ละเอียดอ่อนแล้วก็น่ากลัวมากค่ะ น้ำวนคือกามคุณห้าหรือก็คือความสุขสบายทางโลกที่เคยได้รับ ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ภัยข้อนี้ไม่ใช่ความอยากที่รุนแรงแบบจระเข้แต่เป็นความอาลัยอาวรณ์ในความสะดวกสบายที่เคยมี
Nostalgia
ใช่ค่ะ เมื่อภิกษุออกไปบิณฑบาตเห็นชีวิตฆราวาสที่มั่งคั่ง มีบ้านสวยๆ มีความบันเทิง ก็เกิดการเปรียบเทียบขึ้นในใจ
หนัก หาเงินเยอะๆก่อน ตอนนี้ยังไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือดูแลสุขภาพ แต่เราทำทั้งหมดนี้ก็เพื่ออนาคต สุดท้ายก็วนอยู่ในอ่างแบบนั้น จนสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปจริง
ใช่ค่ะ นั่นคือน้ำวนของฆราวาสหรือที่เรียกว่า the success trap กับดักความสำเร็จทางโลกเลยค่ะ เสียงในใจของภิกษุที่ติดในน้ำวนนี้จะบอกว่า ตระกูลของเราก็มีทรัพย์ เราสามารถสึกออกไปใช้ทรัพย์นั้นบำรุงบำเรอตนและทำบุญก็ได้
อ๋อ
เห็นไหมคะ ว่ามันเป็นตรรกะที่บิดเบือนมาก นี่คือกับดักของคนดี ที่ใช้เหตุผลสวยหรูว่าสึกไปเป็นคนดีทำบุญก็ได้เหมือนกัน หรือในยุคนี้คือทำงานหนักก็เพื่อครอบครัว โดยลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป
ครับ
ว่าเป้าหมายของการบวชคือการดับทุกข์ และเป้าหมายของชีวิตที่ดี ไม่ใช่แค่การมีเงิน แต่คือการมีความสุข น้ำวนนี้จะค่อยๆ ดูดเรากลับไปสู่โลกเดิมด้วยเหตุผลสวยๆ นี่แหละค่ะ
เป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ติดอยู่โดยไม่รู้ตัวจริง ๆ ครับ มาถึงภัยข้อสุดท้ายที่ดูจะตรงไปตรงมาที่สุด สุดสุกะภัย ภัยจากปลาร้ายหรือฉลาม ภัยข้อนี้มันมีความลึกซึ้งอย่างไรบ้างครับ
ฉลามในที่นี้นะคะ คือมาตุคาม หรือภัยจากเพศตรงข้าม อันเกิดจากราคะหรือลัสค่ะ ความน่ากลัวของภัยข้อนี้ คือความรวดเร็วและความฉับพลันของมัน มันเกิดจากการการ์ดตก หรือขาดการสำรวมอินทรีย์เพียงแค่ชั่วขณะ
แค่แป๊บเดียว
ใช่ค่ะ พระพุทธองค์ทรงบรรยายภาพไว้เลยว่า เมื่อภิกษุเข้าไปในหมู่บ้านโดยไม่ระวัง แล้วไปเห็นสตรีที่นุ่งห่มไม่เรียบร้อย ราคะมันก็กำเริบขึ้นจับจิตทันที
เหมือนโดนโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวเลย ไม่เหมือนน้ำวนที่ค่อยๆดูด หรือคลื่นที่ค่อยๆซัด แต่ฉลามนี่คืองับเดียวจอดเลย
ถูกต้องค่ะ ฉลามคือสัญชาตญาณการสืบพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุด การขาดสติเพียงชั่ววูบ หรือ momentary lapse ก็อาจทำลายพรหมจรรย์ให้สิ้นสุดลงได้ทันที ซึ่งสำหรับฆราวาสในยุคนี้ ฉลามก็คือการผิดศีลข้อ 3 หรือวิกฤตความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ
อืม
ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เต็มไปด้วยสิ่งยั่วยุ แอปพลิเคชันต่างๆ ที่อาจนำไปสู่ความสัมพันธ์นอกสมรส การเผลอไถหน้าจอไปเจอภาพที่ไม่เหมาะสม การเผลอใจไปกับบทสนทนาแค่แป๊บเดียว อาจทำลายชีวิตครอบครัวที่สร้างมานานนับ10 ปีได้ในพริบตา เหมือนถูกฉลามกัดครั้งเดียวถึงตายเลยค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยครับ การที่เราได้รู้จักหน้าตาของภัยทั้ง 4 ทั้งในรูปแบบโบราณและร่วมสมัยแบบนี้ มันก็เหมือนเรามีแผนที่เดินเรือติดตัวไว้ทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเลย
ถูกต้องค่ะ และหัวใจสำคัญที่พระพุทธเจ้าต้องการจะสอนก็คือ อาวุธที่ดีที่สุดในการป้องกันภัยทั้ง 4 ไม่ว่าจะเป็นความโกรธจากอัตตาที่เป็นคลื่น ความตะกละจากสัญชาตญาณที่เป็นจระเข้ ความอาลัยอาวรณ์ในความสบายที่เป็นน้ำวน หรือราคะที่ฉับพลันที่เป็นฉลาม ทั้งหมดนี้มีเกราะป้องกันเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือสติและการสำรวมระวังค่ะ
หมายความว่าถ้าเรามีสติ มุมมองต่อภัยร้ายเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ จากผู้ร้ายกลายเป็นบทเรียน
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ หากมีสติ คลื่นแห่งคำวิจารณ์จะไม่ได้ซัดเราให้ล้ม แต่จะกลายเป็นแบบฝึกหัดชั้นดีในการฝึกความอดทนและลดทิฏฐิมานะ
ครับ
หากมีสติ จระเข้แห่งความอยากจะไม่ได้ลากเราลงไปเป็นหนี้ แต่จะกลายเป็นบทเรียนให้เรารู้จักความมักน้อยและคุณค่าของความพอดี หากมีสติ น้ำวนแห่งความสำเร็จทั้งโลก จะไม่ได้ดูดเราจนหมดแรง แต่จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เรากลับมาทบทวนเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และหากมีสติ ฉลามแห่งราคะ ก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ใจที่ได้รับการคุ้มกันอย่างดีได้เลย เพราะเราจะมองเห็นมันตั้งแต่ยังอยู่ไกลๆ และหลีกเลี่ยงได้ทันค่ะ
สุดยอดมากครับ ไม่ว่าเราจะกำลังเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ หรือกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังลอยคออยู่กลางมหาสมุทรแห่งชีวิต การตระหนักรู้ถึงคลื่นจระเข้น้ำวนและฉลามในใจเรา ก็เหมือนการติดเกราะป้องกันทางปัญญาให้กับตัวเองจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากผู้ประสบภัยให้กลายเป็นนักเดินทางผู้ชาญฉลาด
ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียที่ดึงดูดความสนใจเราตลอดเวลา หากจะมีภัยที่ 5 เกิดขึ้นในมหาสมุทรชีวิตของเรา ภัยนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเราจะใช้สติในรูปแบบไหนเพื่อรับมือกับมันครับ